ยังอยู่กันที่บ้านนัจจิราผ้าไหมเมืองเลยจ้าทุกคน อยู่นี้เพิ่นบ่ได้มีแต่ผ้าไหมเด้อจ้า เพิ่นมีผ้าฝ้ายพร้อม ผ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายเขียนมือ เป็นผ้าฝ้ายที่เพิ่นปลูกเอง ย้อมสีธรรมชาติ จากขามและสนสามใบ ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นของชาวเมืองเลยจ้า สีสันของผ้าก็คืองามบักคักเลยเนาะ ลวดลายสะดุดตา มีทั้งลายดอกฝ้าย ลายน้ำไหล ลายภูเขาต้นไม้ แสดงถึงความงามเป็นไทยเลยแท้ๆ แนว ไผใส่ก็คือสิงามบักคักเลยจ้า สามารถสั่งตัดได้พร้อมเด้อ สินำผ้าไปตัดเสื้อตัดส่งก็ได้จ้า เพิ่นมีให้เลือกเลยจ้าทุกคน คุณสมบัติของผ้าฝ้ายเด้อจ้า สิให้ผิวสัมผัสที่นุ่ม ใส่ดุส่ำใดผ้ายิ่งนิ่มยิ่งนุ่มสบายผิวเลยจ้า ไผสนใจสีใดลายใดก็ทักที่เพจบ้านนัจจิราได้เลยเด้อจ้า ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีโครงการช่วยเหลือชุมชน โดยมีโครงการการเพิ่มศักยภาพชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ้าทอพื้นเมืองอีสาน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เหมวดี กาใหญ่ เป็นหัวหน้าโครงการ และมีทีมงานเป็นคณะอาจารย์วิทยาการจัดการ